ตลอดเวลาที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่แหม่ม happy ที่สุดก็คือว่า อาจารย์วีณาต่อหน้าอย่างไรลับหลังอย่างนั้น หมื่นคำสอนก็ไม่เท่าหนึ่งการกระทำแล้วมันทำให้เราได้รับผลที่ดีในชีวิตว่าจะเรื่องครอบครัว เรื่องลูกเรื่องอะไร แหม่มเห็นชัดว่า ความภักดีสำคัญมาก ความภักดีมันเป็นเรื่องของใจที่ยอมรับกันแบบ ไม่ใช่แค่ 100% อ่ะ เพราะ 100% มันอาจจะออกมาที่การกระทำแต่สิ่งที่ไม่เห็นในใจมันไม่รู้กี่หมื่นเปอร์เซ็นต์
อืม
ความภักดีที่มันออกมาจากข้างในเนี่ยมันก็จะแสดงออกมา แหม่มไม่สนใจว่าใครจะมองว่าแหม่มเป็นแบบว่า เหมือนคนทาสแมวเนาะอันนี้ก็แบบว่า
ทาสแมวเป็นไง
เหมือนแบบ
จงรักภักดี
อะไรก็ดีหมดอ่ะ
อ๋อ
ดีไปหมดเข้าข้างไปหมดเลยอย่างเงี้ยคือแหม่มไม่สนใจว่าใครจะมาคุยอะไรแล้วแหม่มจะ
ทาสแมว
เหมือนฝนเลย
เข้าข้างอาจารย์ แบบเหมือนคนไม่ลืมหูลืมตา แต่มันก็มองว่า ก็มันก็จริงอ่ะ สมมติว่าใครพูดอะไรใน เกี่ยวกับอาจารย์ที่มันอาจจะไม่บวกอ่ะ แต่แหม่มรู้ว่า ต่อให้เขาเห็นแบบนั้นถ้าเขารู้จักอาจารย์เขาจะรู้ว่าทำไมอาจารย์ทำแบบนั้น
อืม
พฤติกรรมบางอย่างจะไม่ถูกใจก็จริงแต่ว่าความรักความหวังดีมันไม่มีข้อสงสัย นั่นแหละคือของขวัญ ที่ดีที่สุดที่พระเจ้าใส่กล่องมาให้ ถ้ายังเหลืออะไรที่ยังแกะไม่หมด ก็ช่วยพลิกกล่องแบบว่า ให้มันครบทุกด้าน แม้กระทั่งกล่องก็ใช้ประโยชน์ได้ สำหรับของขวัญที่พระเจ้าให้นะหนูไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไร ทุกอย่างที่อาจารย์แสดงออกข้างนอกก็ออกมาจากข้างใน
สำหรับส่วนตัวฝนนะก็รู้สึกว่าอาจารย์นะเป็นของขวัญของทางคริสตจักรแล้วก็โดยเฉพาะครอบครัวเราก็ส่วนตัวรู้สึกว่าแบบ คืออาจารย์เป็นแบบอย่างให้กับเราอ่ะได้ทุกด้านเลยเหมือนที่พี่แหม่มบอกนะคะแล้วก็ แต่ในมุมนึงเนี่ย ฝนเห็นอาจารย์แบบมีความรักแล้วก็มีความอดทน ในการอยู่เคียงข้างปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกับอาจารย์อนุภาพที่แบบ ที่ฝนรู้สึกว่าแบบเราอยากจะทำให้ได้แบบที่อาจารย์เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่อาจารย์ไป กลุ่มเซลล์ที่บ้านอ่ะคือพอเริ่มกลุ่มเซลล์แล้ว อา <laughs> จารย์อนุภาพก็จะมีประชุมกับพี่ต้นพี่ไก่อย่างเงี้ยบางทีอ่ะเที่ยงคืนกว่า จนแบบแต่อาจารย์วีณาคือไม่บ่นเลยแบบจนบางครั้งท่านแบบหลับอยู่ตรงโซฟาที่บ้านเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าแบบโหแบบ คืออาจารย์เป็นสตรีที่แบบ พระเจ้าให้กับคริสตจักรจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่ใช่อาจารย์อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่า อาจารย์อนุภาพจะแบบรับใช้พระเจ้าได้แบบราบรื่นขนาดนี้จนถึงทุกวันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ในส่วนตัวฝนก็รู้สึกว่าอาจารย์แบบในมุมของภรรยาเนี่ย อาจารย์สุดยอดจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลสามีได้แบบดีมากๆที่แบบ ฝนก็วันหนึ่งฝนก็คงจะทำได้สักครึ่งหนึ่งของอาจารย์
เป็นอยู่แล้วฝนเป็นอยู่แล้ว
ก็ มีอาจารย์เป็นแบบอย่างนะ
พวกเราเห็นด้วยกับฝนไหม เห็นด้วยทุกอย่างเลยเนาะอาจารย์เป็นของขวัญจากพระเจ้า แล้วก็คำอวยพรที่ลูกฝนพูดนั้นก็คือตรงใจพวกเราทุกคนเลยใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์แข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้อุ้มหลานนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้อุ้มหลานหรือไม่นะคะ ก็ต้องอยู่ที่คนนี้นะคะ เชิญน้องมาเชลค่ะ
กดดันอยู่เลยอ่ะ อย่างที่วันนี้ที่ได้ร้องเพลงไปนะคะมีก็เป็นของขวัญสำหรับหนูเหมือนกันที่พระเจ้าประทานให้ยังจำครั้งแรกนะคะ ที่เจอมีได้เมื่อ5 ปีที่แล้วนะคะก็แม่พาหนูเดินไปสวัสดีนะคะ ก็ คำแรกที่หม่ามีพูดก็ เราทักทายกับแม่ เธอพีทยังไม่มีแฟนเลยอธิษฐานเผื่อพีทด้วยนะ หนูยังจำได้แล้วก็ไม่รู้แม่หนูไปอธิษฐานท่าไหนนะคะ ก็ลูกสาวตัวเองได้มาเป็นสะใภ้ครอบครัวนี้นะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลย
ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เป็นการจัดเตรียมนะคะ ที่ก็ทำให้หนูได้มาเป็นลูกสาวมามีนะคะ ได้ซึมซับอะไรหลาย ๆ อย่างจากครอบครัวนี้ทำให้ได้เกิดผลมากขึ้นนะคะ ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างในการดูแลคนในการที่จะ พูดอะไรโดยที่ได้รับมอบหมายต้องพูดเลยเนี่ยหนูก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แต่พอได้มาอยู่จุดนี้เนี่ยแบบเราก็พัฒนามาได้นิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่แบบนี้ก็เป็นแบบอย่างในทุกๆเรื่องจริงๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องภรรยาก็มาอยู่ในจุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่ามีก็ทำให้หนูเห็นถึงความอดทนแล้วก็การที่พึ่งพาพระเจ้า ก็เชื่อว่ามีก็เป็นแบบอย่างให้หนูมากๆนะคะแล้ว ก็สัญญาว่าจะ ดูแลนะคะลูกชายสุดที่รักคนนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าหุ่นดีแล้วนะคะ ตอนนี้ เพื่อนนะคะ เป็นของขวัญนะคะสำหรับปีหน้านะคะ เราก็พยายามอยู่นะคะ มีหลานนะคะ ไม่รู้หลานชายหรือหลานสาวนะคะ ก็จะเป็นอีกของขวัญหนึ่งที่จะมอบให้
ขอ หยุด1 เดือนนะ
ฮะ
ใช่ ต้องเบรกหนึ่ง
ให้อนุมัติ
ต้องเบรก
เดือน
แล้วใช่ไหมคะ
สักหนึ่ง
อาเมน
เงินทำงานทุกวันนี้
แต่ถ้าหยุด1 เดือนนี้ต้องมีแฝดนะ
ค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะแบบนี้ ก็ตอนนี้ก็ปวดหลังอยู่ใช่ไหมคะ ก็อยากให้รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็อย่างที่บอกค่ะรออุ้มหลานช่วยหนูเลี้ยงด้วยนะคะ
We know we love you, ba-da-ba-ba. We know we love you, We know we love you. We know we love you. จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ เพราะฉันจะยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้งหมดใจที่ฉันมี We now we love you. ทุกคนรักมามีนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ